ประเดิมกินคลิปแรกนะคะที่ Janpath Market
ถ้าอยากกินแซนด์วิช
เราพากันมากินโมโม่ที่นี่ค่ะ
เวสแซนด์วิชอ่ะ
พ่อบ้านไม่ชอบ โมโม่นะคะ ขอกินเป็นเบอร์เกอร์แทน ร้านนี้นะคะคนที่ยืนกำลังแนะนำสินค้าอยู่นี้คือเจ้าของร้านนะคะสมบูรณ์มาก เวชเบอร์เกอร์นะคะ 45 รูปี
โดแซม ले लीजिए
ส่วนน้องแซมขอกินเป็นโมโม่นะคะ4ลูก40รูปีค่ะ
ว้าวโมโม่
เห็นอย่างนี้แล้วคิดถึงซิมรันนะคะ นางชอบมาก สำหรับโมโม่
นี่เห็นไหมล่ะอีเวนต์दुकान में लस्सी लगा ले।
กินให้ดูอร่อยกินแล้ว อยากกินตามต้องดูซิมรันค่ะ
กินได้ไหมลูก ร้อนเหรอ ก็เป่าให้มันเย็นก่อน
ทั้งน้ำจิ้มโมโม่ที่เรียกว่าชัตนี่นะคะ
นะ ยืนตรงนี้แหละเย้
ก็รสชาติดี ที่ตรงนี้ต้องยืนกินนะคะเพราะว่าแม้แต่ในร้าน
ได้โก
เขาก็เอาเชือกกั้นเอาไว้ไม่ให้คนเข้านะคะ
บอกด้วยว่าอร่อยไม่อร่อย
คือเราไม่สามารถที่จะเข้าไปเลือกของเดินไปหยิบของอะไรเองได้เลยต้องบอกให้เขาหยิบให้นะคะ ในเดลีนี้คนจะใส่แมสมากกว่า
อร่อยอีกแล้ว
ที่ที่เราเคยพากันไปเที่ยวมา
เฮ้ย
เดี๋ยวจะพาไปเดิน Connaught Place นะคะ ซึ่งคล้ายกับ สยามบ้านเรามากเลย
อาจารย์
น่าเดินมาก แต่ว่ากินก่อน จะได้มีแรง
หืม
แม่หญิงถามน้องแซมว่า
ไหนมากินบ้างนี่
อร่อยไหมนางบอกว่า
ชิมหน่อย
ไม่ใช่แค่อร่อยอร่อยมาก งั้นแม่ขอชิมมั่ง อร่อยจริงอะ ลูกก็ใหญ่ด้วย เขาว่ากันว่า โมโม่ที่เดลีคือสุดแล้ว กินที่ไหนก็ เอามาเปรียบเทียบแล้วที่เดลีจะอร่อยกว่าเพื่อน ไม่ใช่ว่าต้องร้านนี้นะคะหมายถึงโดยส่วนใหญ่แล้ว
ฝนตก
โมโม่ที่นี่จะทำอร่อย
แม่มึง
คนน้อยมากร้านก็ปิดไปเยอะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยที่ร้านเรียงกันเป็นตับ
กระจู
อันนี้คนเดินก็น้อยร้านก็น้อย เดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะพาไปเดินตลาดนะคะ ติดตามคลิปต่อไปค่ะ